ความคืบหน้าล่าสุด พี่ชายสงสัยข้องใจ หลังแตงโมจมน้ำ หายทั้งเพื่อนหายทั้งเรือ ล่าสุดยังติดต่อผู้จัดการส่วนตัวไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ หลังจากเกิดเหตุการณ์เกือบ 7 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำ 4 ทีม รวม 30 ชีวิต ได้ร่วมกันลงน้ำค้นหาแตงโมนิดา ที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมน้ำหายไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงคราม จังหวัดนนทบุรี ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับสะพานพระราม 7 แต่เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำก็ยังไร้วี่แววที่จะเจอแตงโม โดยเวลา 2:30 น.หลังเกิดเหตุการณ์ 4 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำ 4 ทีม รวม 30 ชีวิต ได้แบ่งทีมกันลงไปค้นหารอบที่ 3 ขณะที่พี่ชายของแตงโมได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุ ก่อนให้สัมภาษณ์ผ่านคุณฐาปณีเอียดศรีชัย ผู้สื่อข่าวเดอะรีพอร์เตอร์ว่า ตอนนี้ตนอยากเจอเพื่อนโม อยากจะสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่เกิดเหตุมา ยังไม่มีข้อมูลที่แท้จริงเลย เราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องเรา ตอนนี้เพื่อนทุกคนหายหมด รวมถึงเรือที่โมตกก็อยู่ไหนไม่รู้ พร้อมกันนี้ได้มีการติดต่อโทรไปหาผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนิดา เพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีผู้รับสายแต่อย่างใด ขณะที่เจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูได้เปิดเผยว่า จากการปฏิบัติการค้นหาในครั้งนี้ได้ร่วมกับสำนักป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร กองทัพเรือ ตำรวจน้ำ กรมเจ้าท่า และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกปฏิบัติการค้นหาดาราสาวแตงโมนิดา โดยเป็นการค้นหาใต้น้ำรัศมี 2 กิโลเมตร เริ่มต้นจากจุดที่เพื่อนแจ้งตกน้ำ จนถึงสะพานพระราม 5 ก่อนมาปรับแผนค้นหาอีกครั้งหลังเวลา 12 นาฬิกา โดยยืนยันว่าเจ้าหน้าที่จะทำให้ดีที่สุด ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พบกับแตงโมโดยเร็ว ทั้งนี้เวลา 12:30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่านักประดาน้ำได้ลงเรือเพื่อทำการปูพรมค้นหาใต้น้ำเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อให้ชัดเจนว่าไม่มีร่างอยู่ใต้น้ำ คาดว่าจะใช้ค้นหาประมาณ 1 ชั่วโมง โดยมีการประสานกรมเจ้าท่าให้ปิดการเดินเรือจากสะพานพระราม 7 ไปจนถึงสะพานพระราม 5 โดยใช้เจ้าหน้าที่ประดาน้ำประมาณ 25 นาย จากนั้นหากไม่พบจะปรับแผนค้นหาบนผิวน้ำแทน คาดว่าหลังเวลา 16 นาฬิกาที่น้ำลดระดับลงอาจเจอ ด่วนแห่แชร์คลิปเพื่อนแตงโมคุยแม่ให้ปิดข่าวสงสัยไม่ช่วยทันที แม่แตงโมเผยผู้จัดการก็ไปด้วยกัน แต่ติดต่อไม่ได้ เพื่อนโรโทรให้แม่ไปหา แฮชแท็กแตงโมพุ่งทวิตเตอร์อันดับหนึ่งจากกรณีแตงโมนิดาหรือแตงโมภัทรธิดา ได้ตกจากสปีดโบ๊ทกลางเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระราม 7 หายตัวไป ยังไม่พบร่าง ขณะนั่งเรือ ไปกับกลุ่มเพื่อนชายหญิง 5-6 คน ออกไปกลางเจ้าพระยากลางดึก ขณะข้อมูลจากเพื่อนของสาวแตงโมยังคลุมเครืออยู่ ต่อมานางพนิดาสิริยุทธโยธิน คุณแม่ของแตงโมได้เดินทางมายังท่าน้ำด้วยอาการเคร่งเครียดและเป็นกังวลอย่างมาก ซึ่งคุณแม่ได้กล่าวว่าหลังทราบข่าวก็โทรหาแตงโม แต่ก็ไม่มีคนรับ ซึ่งตอน 4 ทุ่มแม่คิดถึงลูกมาก เหมือนมีอะไรบางอย่าง ตั้งใจว่าจะไลน์หาเขา แต่ไม่ได้ไลน์ซึ่งถ้าได้คุยได้เจอก็คงจะบอกว่าคิดถึงเขา ตอนนี้ยังภาวนา ว่าไม่ใช่น้องโมและได้แต่กลั้นน้ำตาไว้ แต่ถ้าเจอเขาอาจจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และว่าพอทราบข่าวก็โทรหาพี่เลี้ยงของโม เขาเอาแต่ร้องไห้ ปกปิด ก่อนที่จะยอมบอกแม่ ซึ่งก่อนหน้านี้โมไปหาป้าที่รักมากที่ภูเก็ต ซึ่งเขาไม่เคยไปเลย ป้าเขาก็แชทมาบอกว่าโมมาหา ส่วนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอเพราะโมมักจะไปเที่ยวกับเพื่อน ซึ่งปกติไม่ค่อยเที่ยว หลังเกิดเหตุคุณแม่ได้ติดต่อไปยังกระติกผู้จัดการส่วนตัว แต่โทรไม่ติดแปลกมากที่ผู้จัดการไปด้วยกัน แต่ไม่ติดต่อคุณแม่เลย จนถึงตอนนี้ได้ข่าวว่า เรือที่นั่งมาก็หนีไปแล้ว ตามตัวไม่ได้ ทั้งเจ้าของเรือด้วย เพื่อนที่ใกล้ชิดของแตงโมไม่มีใครบอกเลย แม่สันนิษฐานไม่ถูกว่าตกน้ำพลัดตกหรืออะไร เพราะทุกคนยังอยู่ดี ทำไมแตงโมถึงตกไป ซึ่งต่อมามีคลิปขณะที่คุณแม่ของแตงโมที่มาเฝ้ารอการค้นหาร่างลูกสาว โดยอยู่ท่ามกลางผู้สื่อข่าว มีโทรศัพท์จากเพื่อนของแตงโม ในบางช่วงบางตอนที่คุณแม่พูดกับปลายสายว่า คุณแม่ว่ามันปิดไม่ได้หรอกนะ มันปิดข่าวไม่ได้ ก็ต้องรอ แต่ต้องการให้คุณแม่ไปตรงนั้น คุณแม่จะได้เจอน้องก่อนคนอื่น โดยคุณแม่ยังถามปลายสายถึงกระติก ผู้จัดการแตงโมด้วยว่าอยู่ตรงนั้นด้วยหรือไม่ โดยเพื่อนให้แม่ไปหาด้วย ขณะที่ในโลกโซเชียลยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการให้สัมภาษณ์ของเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ ว่าเพื่อนไม่แน่ใจว่าตกเรือไปตอนไหน พยายามค้นหากันเองสุดท้ายไม่เจอ จึงติดต่อเจ้าหน้าที่ โดยมองว่าเพื่อนให้สัมภาษณ์แปลกๆ จนเกิดดราม่า มีชาวเน็ตเข้าไปด่ากลางไลฟ์ ทั้งเรื่องที่ติดต่อยาก และพูดจาเหวี่ยง โดยโลกโซเชียลได้ตั้งข้อสงสัยว่า เพื่อนแตงโมทำไมต้องให้คุณแม่ปิดข่าว และเพื่อนตกน้ำทำไม ไม่มีใครเห็นแล้วช่วยในทันที นอกจากนี้ยังมีการกล่าวอีกว่า ปิดข่าวทำไม เพื่ออะไร คนช่วยหน่วยกู้ภัยเขาก็เหนื่อย เรื่องจริงเกิดอะไรขึ้น คนช่วยจะได้ช่วยถูกทาง ถูกที่ เกิดเหตุจริงอย่างน้อยๆทุกเวลามีค่าสำหรับคนที่รอความช่วยเหลือ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้รอดปลอดภัย อย่างปาฏิหาริย์นะคะคุณแตงโม มันแปลกๆอยู่นะครับ จับคนที่ไปด้วยการสอบให้หมดเลยนะครับ เอาเพื่อนไปตรวจฉี่ตรวจเลือด ตรวจแอลกอฮอล์ ดูลิ้นพันกันมาก ชีวิตคนหนึ่งมันต้องรู้สึกยังไง บอกให้ปิดข่าว ปัดโธ่ คนทั้งคนจะให้ปิดข่าวได้ยังไง ยังไงก็ต้องเจอค่ะ เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่นะคะ และขอให้คุณแตงโมปลอดภัยนะคะ สงสัยเหมือนกันค่ะ คุณแม่อย่ายอมนะคะ ตามเรื่องให้ถึงที่สุด ลูกเราเรารัก จะปิดข่าวไปเพื่ออะไร ปิดแล้วจะเจอแตงโมหรอ เพื่อนหรือผู้จัดการแหละรู้ดีที่สุด จะมาพูดว่าไม่รู้ตกไปตอนไหน ก่อนพูดอะไรออกมา คิดก่อนจะพูดบ้างหรือเปล่า เรือที่พวกคุณนั่งไป กว้างเท่าแม่น้ำเลยหรอถึงบอกว่า ตกไปตอนไหนไม่รู้ หันมาอีกทีคือไม่เจอแล้ว